เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างน่ารักมาก คือของจิ๋วจริงๆอะทุกคนมันเหมือนแบบเป็น blush นะคะ นี่ นะคะเหมือนจะเป็น glitter นะคะคือ อ่ะเป็น รองพื้นนะคะของ Dior นี่วิอันนี้ดีมากเลยอะ มาร์คจิ๋วน่ารักมาก อันคือเราแบบมีพวกเครื่องสำอางแล้วเราก็ต้องมี cushion คือ cushion จิ๋วนะคะ คือเล็กประมาณนี้เลย เฮ้ย คือมันถูกต้อง ลิปจิ๋วนะคะ มันจะเป็นแหวนแบบนี้เฮ้ย และนี่คือกันแดดจิ๋วนะ blush จิ๋ว ถ้าเรามี makeup แล้วเราก็ต้องมี skincare คือ โอ้ย เวทซี dark spot หรือว่าจะเป็นโทนเนอร์ก็จะเป็น eye cream จิ๋วและน้ำหอม Coco Chanel และอย่างสุดท้าย น้ำหอม Burberry นะคะ เอ้ย หอมมาก เอาเป็นว่าโหลนี้เก็บหมดนะคะ